สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำภาพการทำบุญถวายเทียนพรรษา ถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญโดย สายบุญเสริมสิริมงคล อาจารย์หมูกิติภพ ยานนพเคราะห์นั่นเอง แม่วันนี้เรามาด้วยกันทั้งหมด สี่รถตู้ด้วยกัน นะครับ ขอบคุณขอบคุณวันดีๆ ขอบคุณสิ่งดีๆ นะครับ อาจารย์หมูกิติภพนะครับ แล้วก็รถคันผมก็พี่สัญญานะครับ คนดังใจดีทั้งคู่แหละนะครับ take care ดูแลรายการ Big Ass เป็นอย่างดี ต้องบอกว่าราบรื่นมาก และผมได้พบกับหลายท่าน ใจดีใจดียิ้มแย้มแจ่มใสคุยกัน มีแต่เสียงหัวเราะนะครับ มีแต่การตั้งใจมาทำบุญระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันนี้เรามาที่ วัดโรงช้างอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรามาห้าวัดด้วยกัน ห้าวัดหลักๆ เลยจากนั้นก็เป็นแถมๆนะครับ อาจารย์หมูก็นำกล่าวถวายเทียนพรรษา แล้วก็ปัจจัยไทยทานทั้งหลายนะครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นพระสงฆ์ท่านให้พรเสร็จเรียบร้อย มีเหรียญเป็นที่ระลึกเป็นสิริมงคลเตือนสติเตือนใจ ให้เป็นคนดี ตั้งนะโมสามจบบูชา พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา นำไปติดตัว ติดบ้าน ติดรถ หรือที่สำนักงานหรือที่ไหนก็แล้วแต่เป็นสิริมงคลนัก นะครับ ปฏิบัติตัวเป็นคนดี มีศีลห้า มีความกตัญญูกตเวที
ปะทีปานิ สะปะริวารานิ เตมาสะ พุทธัสสะ ภูชนะถายะ อิมัสมิง อาวาเส นียาเทมะ สาธุโน
เหรียญ ที่ท่านมอบให้นี้เป็นสิริมงคลกับทุกท่านแน่นอน ยิ้มแย้มแจ่มใสผมก็ได้หนึ่งเหรียญนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าแฮปปี้และมีความสุข มานะครับ ตั้งแต่วัดแรกวัดโรงช้างนี่เป็นวัดที่สอง ก็ขนลุกขนชันนะครับ มีความสุขมองไปทุกด้านทุกมุม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรามุ่งหมายถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า เรื่องราวของบุญกุศลทั้งนั้นทั้งนั้นนะครับ วัดวาราม วัดโรงช้างแห่งนี้นะครับ กว้างขวางแล้วก็เงียบนะครับ มีต้นหมากรากมีต้นไม้นะครับ เข้ามาในที่เรามาถวายสังฆทานนี้แม่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ พระสงฆ์ท่านก็ดีใจนะครับ นานๆจะมีญาติโยมที่มาเป็นคณะแบบนี้นะครับ และผมก็ขอบันทึกภาพมาให้ชมกันในรายการนะครับ ก็คิดว่าโชคดีมีความสุขกับทุกท่านนะครับ ผมเองก็มีความสุข ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณอาจารย์หมู กิติภพนะครับ นำเราไปทำบุญ ขอบคุณพี่สัญญาพุทธซ้อนที่ take care ดูแลและการบิ๊กแอดนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ก็มีความเจริญโชคดี ได้บุญกันทั่วถึงทั่วหน้าครับ บรรยากาศสบายๆแบบนี้ บรรยากาศดีๆแบบนี้ ชมกันไปเพลินๆ ชมกัน ชมกันไปเพลินๆครับ คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถูกใจกดแชร์กดไลค์ช่วยกันเผยแพร่พระพุทธศาสนาเรานะครับ เรื่องราวบุญกุศลนี้เป็นสิ่งมงคลยิ่งนัก ขอบคุณขอบคุณขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ